5 คำถาม
ก่อนซื้อรถโฟล์คลิฟท์
สวัสดีครับวันนี้ผมครับกูรูเจ๋งพร้อมด้วยกับ
สวัสดีครับ กูรูแจ็คครับ
วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับ 5 คำถามก่อนที่เราจะเลือกซื้อรถโฟล์คลิฟต์กัน
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
ไปกันเลยครับ ข้อหนึ่งนี้สำคัญนะครับ ท่านต้องถามไปยังพนักงานขายเลยนะครับว่ามีรถโฟล์คลิฟท์รุ่นไหนบ้างนะครับที่เหมาะสมกับธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าธุรกิจของท่านจะค้าขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างโกดังสินค้า หรือจะเป็นอุตสาหกรรมโรงงานต่างๆนะครับเราจะได้รถที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานยิ่งขึ้นนะครับ
ข้อที่ 2 เมื่อท่านได้รุ่นรถโฟล์คลิฟท์ที่ท่านต้องการแล้ว ให้ท่านสอบถามกับพนักงานขายเลยครับ ว่าพื้นที่อาคารโรงงานแบบปิด หรือพื้นที่อาคารโรงงานแบบเปิด ระบบเครื่องยนต์แบบไหน จึงจะเหมาะสมกับการใช้งานของท่านครับ
ข้อ3นะครับข้อนี้สำคัญนะครับท่านต้องถามไปยังพนักงานขายเลยนะครับว่ารถโฟล์คลิฟท์ที่ท่านจะซื้อเนี่ยมีเงื่อนไขในการรับประกันอย่างไรบ้างและระยะเวลาในการรับประกันเป็นอย่างไรนะครับและที่สำคัญนะครับว่ามีรถ service บริการนอกสถานที่หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์นะครับท่านจะได้ตัดสินใจซื้อรถโฟล์คลิฟท์ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ข้อที่ 4 ความพร้อมของอะไหล่ท่านสอบถามไปเลยครับ ว่าสามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้จากที่ไหนบ้าง ช่องทางการสั่งซื้อที่นอกเหนือจากการเข้าไปซื้อที่ศูนย์บริการมีช่องทางไหนบ้าง สามารถโทรสั่งซื้อได้หรือเปล่า จะส่งให้ท่านได้ไหม สอบถามไปให้ครบเลยนะครับ เพราะช่องทางเหล่านี้คือช่องทางที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับท่าน
ข้อ5นะครับท่านต้องสอบถามไปยังพนักงานขายนะครับว่าถ้าเกิดท่านต้องการจะซื้อรถโฟล์คลิฟท์เนี่ยมีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง เงินดาวน์เท่าไหร่นะครับจัดไฟแนนซ์อย่างไรดอกเบี้ยเท่าไหร่ระยะเวลาในการผ่อนกี่ปีที่สำคัญต้องถามเพิ่มเติมนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างและนี่ก็คือ5คำถามสำคัญนะครับที่จะทำให้ทุกท่านเลือกซื้อรถโฟล์คลิฟท์ได้ง่ายขึ้นนะครับ
สาระดีๆแบบนี้สามารถติดตามพวกเราได้ที่
อย่าลืมนะครับแค่คุณคิดก็เท่ากับเริ่ม Start up กูรู
Start up กูรูสาระความรู้สู่ความสำเร็จ
และสำหรับวันนี้จะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ